ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หัวข้อธรรมตามรอยสมเด็จโตวันนี้ขอเสนอในหัวข้อที่ว่าโรคระบาดนี้ก็เป็นวิญญาณอย่างหนึ่งที่เรามองไม่เห็นการที่มนุษย์นั้นจะอยู่รอดปลอดภัยในยุคเข็ญนี้ต้องมีจิตที่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัย โรคระบาดนี้ก็เป็นวิญญาณอย่างหนึ่งที่เรานั้นมองไม่เห็นมากับอากาศก็ดีติดต่อมาทางอาหารก็ดีทางมนุษย์สู่มนุษย์ก็ดีทางสัตว์ก็ดีนี่เรียกว่าเป็นวิบากกรรมทั้งนั้นขอให้ได้มีสติได้รู้ไม่ว่าเรานั้นจะไม่ป่วยด้วยโรคนี้ตายเราก็ต้องตายอยู่ดีก็ขอให้การเจริญสติก็คือการระลึกถึงความตายอยู่บ่อยๆอานิสงส์ของการระลึกถึงความตายอยู่บ่อยๆนี้จะทำให้เรามีสติตั้งมั่นเมื่อมีสติตั้งมั่นแล้วเราจะมีสมาธิเกิดขึ้นอยู่ในตัวการที่เราอบรมบ่มจิตเจริญทานศีลภาวนาอยู่เป็นนิจการที่เราระลึกถึงความตายนี่เป็นยอดของธรรมย่อมทำให้สติเรานั้นตั้งมั่นความหดหู่ความเศร้าหมองใดๆมันจะคืบคลานออกไปเอง นั้นการที่บุคคลใดก็ตามที่มีจิตที่หดหู่ที่มีจิตใจที่เศร้าหมองหรือเรียกว่ามีความซึมเศร้าของจิตก็ดีหากเรามีโอกาสไปวิหารโบสถ์ใดก็ดีมีห้องพระห้องเจ้ามีรูปพระพุทธรูปก็ดีให้เราเพ่งมองพระพักตร์ของท่านในขณะที่จิตเราเพ่งมองหน้าพระพักตร์ของท่านกระแสอำนาจแห่งบารมีจะช่วยอนุเคราะห์เกื้อกูลให้จิตใจเรานั้นคลายจากเวรจากกรรมได้ย่อมทำให้เราเข้าถึงตัวสตินั่นเรียกว่าจิตเราได้น้อมเข้าไปหาองค์พระพุทธองค์พระธรรมองค์พระสงฆ์โดยไม่รู้ตัว ดังนั้นโลกนี้หรือโลกไหนๆถ้าไม่อาศัยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วไม่มีที่พึ่งอื่นเลยที่จะเป็นสารณะรับรองความปลอดภัยไม่มี ดังนั้นการที่โยมทั้งหลายหรือสัตว์โลกก็ดีได้น้อมจิตน้อมกายวาจาใจได้มาอาศัยอำนาจแห่งพระรัตนตรัยได้มาเจริญทานศีลภาวนาเป็นยอดของบุญที่สุดแล้ว ดังนั้นเมืองสยามนี้ที่เราได้อาศัยอยู่ถึงแม้ว่ามันจะไม่สงบนักแต่ก็ยังถือว่าปลอดภัยอยู่โลกนี้ที่เราอยู่นี้ของยุคขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสมณโคดมนี้มันเรียกว่าเป็นกลียุคแล้วคำว่ากลียุคนี้เป็นอย่างไร บุคคลทั้งหลายที่มีศีลมีธรรมนั้นไม่เสมอราบเรียบมีความกระด้างกระเดื่องของจิตดังนั้นแลจึงมีจิตที่มีความชั่วมีความหยาบปนเปกันอยู่ ดังนั้นเมื่อศาสนาขององค์พระสมณโคดมเคลื่อนมาเลยกึ่ง สองพันห้าร้อย กว่าปีนี้มันจึงเข้าไปสู่ในยุคมิกสัญญียุคมิกสัญญีเป็นอย่างไรยุคมิกสัญญีเมื่อเลยกึ่งพุทธกาลแล้วพระองค์ก็ได้ตรัสไว้ว่ามนุษย์นั้นจะเหลื่อมล้ำในศีลในธรรมเมื่อมนุษย์ทั้งหลายเหลื่อมในศีลในธรรมคือว่าไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีหิริไม่มีโอตัปปะไม่มีเมตตาธรรมแล้วก็เมื่อกรรมมันขาดจากการเป็นมนุษย์อสุรกายก็ดีมันก็เข้ามาสิงสู่มาห้ำหั่นฆ่าฟันกันอย่างนี้ ในขณะนี้แล้วเขาเรียกว่ายักษ์นอกศาสนากำลังจะประหัตประหารกันก็ย่อมทำให้มนุษย์ที่มีศีลมีธรรมนั้นก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยดังนั้นแล้วไม่ว่าโลกจะอยู่ในยุคใดก็ตามขอให้เห็นว่าโลกทั้งหลายที่มันเป็นอยู่มันเป็นปกติของมันเพราะโลกนี้แท้ที่จริงแล้วไม่ได้น่าอยู่เลย เหตุที่ว่ากล่าวอย่างนี้คือการเกิดนั้นเป็นทุกข์อย่างยิ่งโลกใบนี้ก็เป็นทุกข์ได้แบกหามมนุษย์ไว้มากมายทั้งดีและไม่ดีเมื่อโลกนั้นมันส่งอาการหนักเหมือนบุคคลทั้งหลายแบกหามสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสัมภาระรู้สึกว่ามันเริ่มหนักแล้วก็ต้องสลัดออกไปเป็นของธรรมดาเพื่อให้เกิดความสมดุลแห่งโลกธาตุนี้ ดังนั้นถึงบอกว่าการที่มนุษย์นั้นจะอยู่รอดปลอดภัยในยุคเข็ญนี้ก็คือต้องเป็นผู้ที่รู้จักพอรู้จักสันโดษมีใจใฝ่ในธรรมในศีลมีใจที่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัยถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วก็ยากยิ่งนักที่เราจะอยู่รอดปลอดภัยด้วยอำนาจแห่งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี้เมื่อจิตใครเข้าถึงแล้วย่อมทำให้จิตผู้นั้นได้รับความคุ้มครองจากกระแสของโลกวิญญาณของพรหมเทพเทวดาทั้งหลาย เมื่อจิตเข้าถึงมีไตรสรณะเป็นที่พึ่งเป็นสรณะแล้วอำนาจแห่งจิตนั้นเมื่อเราปรารถนาจะเมตตาปรารถนาจิตนี้มีความเมตตาความคุ้มครองนี้ไปเผื่อแผ่ผู้ใดที่มีอุปนิสัยมีวาสนามีบุพกรรมต่อใครก็ตามนี้กระแสแห่งบุญกุศลความเมตตามันก็สามารถถึงกันได้แต่ขอให้จำไว้หนึ่งอย่างว่าอันว่ากรรมนี้ไม่สามารถไปทดแทนกันได้ ดังนั้นบุญกุศลทั้งหลายที่เราทำไว้คือความดีคือมันจะให้ผลรองรับเมื่อยามที่เรามีภัยแล้วมันก็กำลังจะเกิดอย่างนั้นให้โยมเห็นประจักษ์ว่าเมื่อมีภัยแล้วบุญกุศลที่ได้ทำไว้มันจะมาอุ้มชูอุปถัมภ์เราหรือไม่ ดังนั้นขอให้เชื่อมั่นในบุญกุศลความดีของตัวเราเอง การที่เราทำบุญกุศลฝากไว้ในพระแม่ธรณี จะไม่สูญหายไปไหน แม้ว่าจะมีโจรผู้ร้ายมาขโมยไป ก็ไม่สามารถเอาไปได้ ดังนั้นแล้วบุญกุศลนี้มันจะอยู่ติดตัวไป ข้ามภพข้ามชาติ ไม่ว่าเราจะไปบังเกิดโลกไหนก็ดี ไปจุติในโลกสวรรค์พรหมที่ไหนก็ตาม บุญกุศลนี้จะตามติดไปรองรับ แม้ว่าเราจะเกิดมาโลกนี้มันก็ยังบ่มเพาะเป็นนิสัยวาสนา ให้เรานั้นมีนิสัยในการทำความดีสืบเนื่องไป คือการสะสมบารมีให้เข้าถึงกระแสแห่งพระรัตนตรัย แสดงว่าบุคคลใดมีจิตมีกระแสเข้าถึงพระรัตนตรัยได้ อย่างที่ฉันบอกก็จะได้ความคุ้มครองจากโลกธาตุจากเทพเทวดา นั้นจิตผู้ใดมีหิริโอตปะก็เท่ากับจิตผู้นั้นเป็นเทวดา อำนาจแห่งจิตของผู้ที่เข้าถึงความเป็นเทวดาเป็นอย่างไร หนึ่ง เมื่อมีความทุกข์ร้อนจะมีทางออก มีคนมาช่วยเหลือ สอง เมื่อยามจะมีภัย ย่อมมีลางสังหรณ์ มีเทพมานิมิต สาม ย่อมทำให้บุคคลนั้นมีสติ มีความละอายยับยั้งชั่งใจในการทำความชั่ว ดังนั้นการที่เรามีหิริโอตปะ มีธรรมเป็นเครื่องอยู่นี้แล ก็จะทำให้เป็นผู้ที่มีคุณวิเศษอยู่ในตัว นั้นเมื่อเรามีหิริโอตปะแล้ว คุณวิเศษนี้ย่อมทำให้เราเป็นอริยบุคคลชั้นต้นได้ น้อมจิตเข้าไปหาในกระแสพระนิพพาน คือพระโสดาบันได้ ถ้าขาดซึ่งตัวละอายความเกรงกลัวต่อบาปแล้ว การที่เราจะมาเจริญทาน หรือศีลก็ดี ภาวนาก็ดี มันก็เป็นการยากยิ่งนัก น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับที่มาเนื้อหาข้อมูล เพจธรรมมหัศจรรย์ ตามรอยสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี มาณที่นี้ด้วย เพื่อเผยแผ่กิตติคุณ เป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ